ครับต่อมานะครับสุนทรียศาสตร์ด้านศิลปะการแสดงครับ ครับความหมายและนิยามที่เกี่ยวข้องนะครับศิลปะการแสดงการนำเสนอความคิดความรู้สึกผ่านการฟ้อนรำละคร เต้นนะครับเพื่อให้ผู้ชมรู้สึก ถึงอารมณ์ครับ นาฏศิลป์ครับศิลปะการแสดงโดยเน้นท่ารำท่าเต้นและลีลาท่าทางศิลปะ ท่าที่เกี่ยวข้องเช่นระบำรำฟ้อน เซิ้ง เป็นต้นครับล้วนเป็นภาษาถิ่นที่ใช้แทนการฟ้อนรำในแต่ละภาค ความเป็นมาของศิลปะการแสดงนะครับ การเริ่มการ การ ขออภัยครับเริ่มจากการแสดงอารมณ์ตามธรรมชาติ วิวัฒนาการเป็นภาษาท่าเช่น กวักมือโบกมือ ต่อมาครับกลายเป็น นาฏยภาษาท่าทางที่มีลีลางดงาม มีจุดกำเนิดจากพิธีกรรมทางศาสนา การเกี้ยวพาราสีเช่น การละเล่นเลียนแบบ ต่อมาครับประเภทของศิลปะการแสดง การแสดงเช่นหมอลำคอนเสิร์ตละครเวทีการแสดงผ่านสื่อเช่นโทรทัศน์ วิดีโอภาพยนตร์นาฏศิลป์เป็นแบบมาตรฐานเช่นระบำลำเดี่ยวลำคู่โขนละคร การแสดงพื้นบ้านเช่นเซิ้งหมอลำกันตึม ต่อมาครับองค์ประกอบของศิลปะการแสดงนะครับแนวคิดเป้าหมายของการแสดงบทแสดงเนื้อหาเรื่องราวตัวละครมีเอกประกอบ ดนตรีนะครับมีองค์ประกอบเช่นเสียงทำนองจังหวะเสียงประสาน ท่าฟ้อนท่าเต้นมีทั้งท่าแสดงอารมณ์กิริยาและเลียนแบบธรรมชาตินะครับการแปรแถวแถวหน้ากระดานวงกลมสวนทาง อุปกรณ์การแสดงเช่นอาวุธเครื่องดนตรีดอกไม้ ฉากและเครื่องแต่งกายบ่งบอกบทบาทฐานะอาชีพแสงสีเสียง กำหนดอารมณ์เวลาบรรยากาศ เทคนิคพิเศษเช่นเอฟเฟกต์ ไฟควันเสียงฟ้าร้องพึม ต่อมาครับ สุนทรียศาสตร์กับศิลปะการแสดง สุนทรียศาสตร์นะครับ ศาสตร์ว่าด้วยความงามความรู้สึก ละเอียดอ่อนต่อศิลปะในดนตรีเกิดจากทำนองจังหวะเนื้อร้องและอารมณ์ ในนาฏศิลป์เกิดจากท่วงท่าที่ประณีตสีหน้าเครื่องแต่งกายฉากและความลงตัว ของทุกองค์ประกอบ หลักการชื่นชมศิลปะการแสดงครับเข้าใจประเภทของการแสดงเข้าใจวัตถุประสงค์ของการแสดง ศึกษาประวัติและบทบาทของตัวละคร วิเคราะห์ท่าทางตามภาษาท่า ประเมินองค์ประกอบดนตรีการร้องเครื่องแต่งกายฉากสาระที่ได้รับ ต่อมาครับ ทักษะและกระบวนการสร้างสรรค์นวัตกรรมด้านศิลปะการแสดง ฐานการรับรู้งานศิลปะนะครับ การเห็นใช้ตาตีความภาพสีรูปทรง การได้ยินใช้หูรับรู้ดนตรีเสียงประกอบ การเคลื่อนไหวผสมผสานทั้งภาพเสียง การเคลื่อนไหวของร่างกาย ต่อมาคือคุณค่างานศิลปะสี่ด้านนะครับ สุนทรียะนะครับ ความงามความงามด้านอารมณ์ คุณธรรมถ่ายทอดความดีและความถูกต้อง วัฒนธรรม สะท้อนเอกลักษณ์ท้องถิ่น เศรษฐกิจก่อให้เกิดรายได้และอาชีพนะครับ ต่อมาคือแนวคิดการตัดสินความงามครับ อัตนัยนิยมนะครับ ความงามขึ้นกับความรู้สึกแต่ละบุคคล ปรนัยนิยมนะครับ ความงามมีจริงแต่ยากเข้าถึง สัมผัสนิยมครับ ขึ้นอยู่กับบริบทวัฒนธรรมและสังคมครับ ต่อมาครับ ประโยชน์ของศิลปะการแสดงนะครับ สะท้อนวัฒนธรรม สานสัมพันธ์ในชุมชน แสดงอัตลักษณ์ของชาติ เป็นภาษาสากล สื่อสารอารมณ์และความเป็นมนุษย์ สร้างความเข้าใจสติและควบคุมอารมณ์ครับ ศิลปะการแสดงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ความหมายและความสำคัญครับ ศิลปะการแสดงเช่น นาฏกรรม ละคร เป็นมรดกวัฒนธรรม แสดงอัตลักษณ์ของชาติ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ต้องปรับตัวตามกระแสโลก เอ๊ะขออภัยครับ กระแสโลกาภิวัตน์ โดยเน้นการเรียนรู้แบบวิพากษ์โครงสร้างเป็นฐาน การแสวงหาความรู้ด้วยการวิจัย หน้าที่ของศิลปะการแสดงในอดีตครับ ใช้ในการบวงสรวงเทพเจ้าขอฝนแสดงความเชื่อผ่านการเต้นรำครับ รูปแบบศิลปะการแสดงสมัยใหม่ครับ หนึ่งครับ เต้นร่วมสมัยต่อต้านกรอบเดิม เช่น บัลเล่ต์เปิดรับอิสระทางร่างกายความคิดครับ บูโตครับจากญี่ปุ่นใช้ใช้ในการเคลื่อนไหวช้าแสดงสีหน้าแรง และในประเพณีญี่ปุ่นครับ ลักษณะของศิลปะการแสดงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ ไม่เน้นวรรณกรรมหรือบทพูด ใช้เสื้อผ้าธรรมดา ไม่เน้นการแต่งหน้าแบบจารีต ใช้เสียงจากสิ่งแวดล้อม ไม่เน้นทำนองหลัก ประโยชน์ของศิลปะการแสดงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ พัฒนาสมองเสริมเสริม <laughs> ขออภัยครับ เสริมจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ครับ พัฒนาจิตใจสร้างสมาธิ อารมณ์อ่อนโยนครับ พัฒนาสังคม ขออภัยครับ ช่วยให้เข้าใจและอยู่ร่วมกันได้ครับ ศิลปะการแสดงใน ขออภัยครับ ศิลปะการแสดงในวัฒนธรรมไทยครับ ขนบจารีตตั้งอ่าขนบจารีตดั้งเดิมนะครับ โขนแสดงรามเกียรติ์ผู้แสดงสวมหน้ากากไม่พูดใช้ใช้การพากย์และดนตรีปี่พาทย์ครับ สองละครไทยดั้งเดิม เช่น ละครชาตรี ละครนอก ละครในครับ ร่วมสมัยนะครับ ได้รับอิทธิพลวัฒนวัฒนธรรมต่างชาติ ขออภัยครับ เปิดกว้างทางความคิด มีการทดลองสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆ ผสมผสานอดีตกับปัจจุบันนะครับ ศิลปะการแสดงในวัฒนธรรมต่างประเทศนะครับ ชาติตะวันตกนะครับ บัลเล่ต์นะครับ เต้นปลายเท้ากำกำเนิดในอิตาลีศตวรรษที่ สิบห้า นะครับ รูปแบบโรแมนติกคลาสสิก ต่อมาครับ แจ๊สแดนซ์นะครับ จาก <laughs> ขออภัยครับ จากแอฟริกันถึงอเมริกาจังหวะสนุก แยกส่วนร่างกายขยับเร็วหนักแน่นครับ สองครับ เอ้สามครับ Contemporary Dance ผ่อนคลายเคลื่อนไหวใกล้พื้นครับ ต่อมาครับคือสี่โอเปร่าจากอิตาลีครับ ใช้ดนตรีร้องแทนการพูดครับ ศิลปะการแสดงในวัฒนธรรมต่างประเทศนะครับ ของชาติตะวันออกนะครับ หนึ่งครับ ตะวันออกกลางนะครับ มี belly dance ระบำหน้าท้องเน้นความยืดหยุ่น ต่อมาครับ Sufi dance เต้นหมุนตัวเพื่อชูบูชาพระเจ้าครับ ต่อมาครับสองครับ เอเชียตะวันออกและอาเซียนครับ รูปแบบส่วนใหญ่เป็นละครรำหรือนาฏศิลป์ครับ การประยุกต์ใช้ศิลปะการแสดงเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคมอย่างยั่งยืนนะครับ คุณภาพชีวิตแบ่งเป็นสามด้านครับ ร่างกายสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรค จิตใจอารมณ์แจ่มใส พึงพอใจในชีวิต สังคมครับดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างปกติสุข บทบาทของศิลปะการแสดงในสังคมนะครับ ใช้ในพิธีกรรม ประเพณีความเชื่อ สื่อสารอารมณ์ ความรู้ ความเชื่อ มีบทบาททั้งในด้านเศรษฐกิจ จิตใจ และวัฒนธรรมครับ ต่อมาคือการประยุกต์ใช้ศิลปะกับการแสดงเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับ ด้านร่างกายและสติปัญญาครับ ใช้ในการออกกำลังกาย บำบัด ฟื้นฟื้นฟูสุขภาพครับ พัฒนากล้ามเนื้อ สมาธิ และการเรียนรู้ สองครับ ด้านจิตใจ สร้างความร่าเริง ลดความเครียดครับ สามครับ ด้านสังคมครับ เอ่อ เพิ่มความร่วมมือ มีความสามัคคีครับ การประยุกต์ใช้ศิลปะการแสดงเพื่อสังคมอย่างยั่งยืนนะครับ แนวทางสอดแนวทางสอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ สิบสอง และเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนครับ พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ เสริมศักยภาพทุนมนุษย์ ส่งเสริมสุขภาพพลานามัยผ่านกิจกรรมเคลื่อนไหวครับ ขอบคุณครับ